มื้อนี้ได้เมนูหยังตำเนาะ
ตำคือเก่าขนมจีน
ฮะ ขนมจีนบ่
เนี่ย
ตำแซ่บเด้อมื้อนี้
ขนมจีนตำทะเล
อันนี้ไง
เอาเผ็ดบ่
อันนี้ไอ้
ไก่ทอด
ไก่ทอดครับผมกรอบๆเลยครับ อ่ะตำเลยบัดนี้ เดี๋ยวเป็นผู้ซอย
ตำทะเล
เมื่อใดก็ตำตัดขนมจีนนี่แหละครับผมอาทิตย์ละสามเที่ยครับ
อันใส่นั่นคือเก่าใส่ผักกันจองคือเก่า
แมน มีกุ้งมีหมึกมีผันจองครับผม ไข่ต้มกับกิมเข่าครับ
จุ่มไข่พอ เอา
ใส่มะเขือเทศหลายเลยไข่แดงดี อืมขนมเส้นไหม นุ่มๆเลยครับผม
ดูเสียงงามงามจ้ะ
อืม
เป็นไง
นุ่ม
อืม ตำให้น้ำ
ฮอทดอกมีครับผมใส่ฮอทดอกน้ำ
เทศออก
<laughs> พี่ชูจะใส่หลายเด้อพี่ชูใส่หน่อยนะ
ใส่หลายๆเลยค่อยแซ่บ
หมูยพอพอพอ ผมรวมไปแล้ว เอา
ใส่น้ำตาล
น้ำตาลไม่ใส่หลายดอกมันมันพอแซ่บ
เอาเหรอ
อืม พอพอ
ปลา
ปลาแดกขายไปเลยครับผมปลาแดกนัวครับ
จ้ะของนัว มื้อนี้ปลาร้าใกล้เบิดแล้วเดี๋ยวใส่สองก่อน
ใส่หลายเถอะ
บ่หลาย
ใส่หลายแซ่บหลายบ่
บักนาว เอาเปรี้ยวบ่
ใส่ครึ่งหนึ่งพอแล้ว ครึ่งเดียวพอครับเดี๋ยวมันสมครับ บ่หลายดอกครับเนี่ยครับ ขนมเส้นใส่ครึ่งหนึ่งพอเดี๋ยวกินบ่เบิดครับ
รอ นี่
ใส่ได้ปะ
อ่าใส่เลย
อืม
ใส่เอ่อ
เอา มือใส่เลย
เอาเลยจ้ะ
ไม่ยังดอก
ทะเลก่อน
ตำเองกินเองครับ
ก็
<laughs> ใส่ครึ่งเดียวพอ
เอา
พอพอกินเบิด
หนึ่งจ้ะเดี๋ยวกินว่าเบิด
เอานี่ไปใส่บ่
ใส่เดี๋ยวตำก่อน อุ้ยสีสัน
อืม
เป็นตาเผ็ด
รสจัดนี่คำเดียวดูเรื่องครับผม
มาพี่ เอาผักลงมาเลย อืมผักกันจองจ้ะ
ไม่ตำไม่หน่อยไหม
ผักกันจอง
เอา
เดี๋ยวชิมก่อนขอชิมก่อน
ใส่จานเลย
มาชิมให้หน่อย
ชิมหมึกก่อน
อุ้ยพี่มันเผ็ด
อืม
เผ็ดมากเลย เอาอะไรใส่อีก
อืม
เผ็ดจ้ะ น้ำตาลเนาะ
เผ็ดครับ
น้ำตาลไหม
ตามนั่นหนึ่ง หนึ่งไว้ว่าเผ็ดครับผมคำเดียวรู้เรื่องครับ
อุ้ยพริกเผ็ดอะไรจ้ะมัน
พอ
อุ้ยลืมใส่ฮอทดอก ใส่ลงมาเลย
เอา เลี้ยงไป โอ้ย
ใส่หลายๆอย่างเพื่อนเจ้าเผ็ดจ้ะ
เอา เต็มจานพอดีครับผม
จานพอดีเลย เดี๋ยวเด้อเอาไว้ตรงวางก่อน มา เดี๋ยวสิเทเลยจ้ะเบิ่งในครก
เอาทัพพี่มาไหม
สีสัน เอาได้ นี่
อืม เหมือนไป
เดี๋ยว
เอาไปแล้ว
ถัดขวดใส่
เดี๋ยวผม อืม
เป็นไง
แซ่บ
ชิมหน่อย
แต่เผ็ดครับผม
แต่มื้อนี้เผ็ดอีหลีจ้ะ
มาครับผมกินกันครับสวัสดีครับ